สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆมาคุยกันนะคะ จากเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ยมันมีมุมมองที่ผสมเรื่องการดูแลตัวเองเข้ากับหลักธรรมง่ายๆด้วยค่ะ
ครับผม
คำถามคือเส้นแบ่งจริงๆนะคะระหว่างการรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือลองมาแกะรอยหาคำตอบจากมุมมองในเนื้อหาเหล่านี้ดูค่ะว่าเราจะดูแลใจตัวเองยังไงให้ดีโดยไม่เผลอเอ่อไปทำร้ายใครเข้า
ครับ จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันได้ง่ายมากเลยนะครับในสังคม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางทีการที่เราปฏิเสธงาน หรือเออขอเวลาส่วนตัวบ้าง กลับถูกมองว่า เอ๊ะ เห็นแก่ตัวหรือเปล่า
อืมจริงค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆ จากเนื้อหาที่เรามีเนี่ย คือเขาชี้ไปที่จุดตัดสินเลยครับ ก็คือเจตนา
เจตนา
ใช่ครับ เจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำว่าจริง ๆ แล้วเราทำไปเพื่ออะไรกันแน่
ประเด็นเรื่องเจตนานี้น่าสนใจจังค่ะแล้วเนื้อหาเขาขยายความเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะว่าเราจะแยกแยะเจตนาที่ดีกับเจตนาที่แบบว่าเอนไปทางเห็นแก่ตัวได้ยังไง
ครับ ในเนื้อหาเขาให้ข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะครับ คือให้ดูที่เป้าหมายลึกๆของเรา
เป้าหมายลึกๆค่ะ
ครับ ถ้าเจตนาคือการดูแลตัวเอง เติมพลังให้ตัวเอง เพื่อให้เรามีแรงมีกำลังใจ กลับไปทำหน้าที่ หรือไปช่วยเหลือคนอื่นได้ดีขึ้น แบบมีคุณภาพ อันนี้เข้าข่ายเมตตาต่อตนเองครับ
อ๋อเหมือนชาร์จแบตให้ตัวเองเพื่อไปต่อได้ดีขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ถ้าเจตนาคือการตักตวงเพื่อตัวเองเป็นหลัก แบบว่าไม่ค่อยสนใจผลกระทบต่อคนอื่น หรืออาจจะไปเบียดเบียนเขาด้วย อันนั้นแหละครับ คือการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง
ซึ่งก็คือความเห็นแก่ตัว
ใช่ครับ ซึ่งเนื้อหาที่เราดูกันเนี่ย เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับหลักธรรมทางพุทธศาสนาด้วยนะครับ
การเชื่อมโยงกับหลักธรรมนี้น่าสนใจมากค่ะช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าหลักธรรมที่ว่าเนี่ยเข้ามาช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ชัดขึ้นได้ยังไง
ได้ครับ คือในเนื้อหามีการอ้างอิงถึงหลักการที่ว่า ไม่มีใครควรได้รับความเมตตามากไปกว่าตัวเราเอง
โหฟังดูแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ ฟังเผินๆอาจจะดูแรง แต่จริง ๆ แล้วแก่นแท้ของมันไม่ใช่การตามใจตัวเองแบบไม่มีลิมิตนะครับ
อืม
แต่มันคือการตระหนักว่าตัวเราเองเนี่ยก็สมควรได้รับความปรารถนาดีเหมือนกัน ควรได้รับความปรารถนาให้พ้นทุกข์ ซึ่งเนื้อหาก็เชื่อมโยงกับหลักพรหมวิหารสี่ครับ แต่เป็นการเอามาปรับใช้กับตัวเอง
พรหมวิหารสี่ที่ใช้กับตัวเองอันนี้แปลกใหม่ดีค่ะปกติเราจะมานึกถึงการใช้กับคนอื่นมันหมายความว่ายังไงคะแล้วแต่ละข้อเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการไม่เห็นแก่ตัวยังไงบ้างคะ
ครับ ลองอยู่ตามนี้นะครับ ข้อแรกคือเมตตาต่อตนเอง
เมตตาต่อตนเอง
คือปรารถนาให้ตัวเองมีความสุขที่แท้จริง ซึ่งเนื้อหาเขาชี้ว่ามันต่างจากการตามใจในสิ่งที่จะนำทุกข์มาให้ทีหลัง หรือความสุขที่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับ
ค่ะ
ข้อ สอง คือการุณาต่อตนเอง
ให้อภัยตัวเอง
ใช่ครับ คือการให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาด เรียนรู้จากมันแทนที่จะไปซ้ำเติมตัวเอง อันนี้ช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิด แต่ก้าวต่อไปได้
อืม
ข้อ สาม มุทิตาต่อตนเอง
ยินดีกับตัวเอง
ครับ คือการชื่นชมยินดีกับความดีหรือความสำเร็จของตัวเองบ้างตามสมควร มันเป็นกำลังใจให้เราอยากทำดีต่อไป ไม่ใช่การหลงตัวเองนะครับ
ค่ะค่ะ
และสุดท้ายคืออุเบกขาต่อตนเองครับ
วางเฉยกับตัวเอง
ไม่เชิงวางเฉยซะทีเดียวครับ แต่เป็นการวางใจเป็นกลางเมื่อเจอสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ยอมรับความจริง ซึ่งอันนี้ช่วยลดความดิ้นรนที่จะเอาแต่ใจตัวเองลงได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
หลักการเหล่านี้แหละครับตามที่เนื้อหาอธิบาย ก็คือเหมือนเป็นเครื่องมือสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ไม่ให้เราเอนเอียงไปสู่การหมกมุ่นแต่เรื่องตัวเองมากเกินไปนะครับ
พอเข้าใจหลักการแล้วคำถามสำคัญต่อมาเลยค่ะ คือแล้วเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้างคะ เนื้อหามีคำแนะนำเชิงปฏิบัติที่น่าสนใจไหมคะ
มีครับ มีคำแนะนำที่น่าสนใจและทำได้จริงเลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักการที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ อย่างแรกเลยคือการหมั่นสังเกตใจตัวเองอยู่เสมอ
สังเกตใจ
ครับ ถามตัวเองบ่อยๆว่า เอ๊ะ ที่เรากำลังทำอยู่นี่ เพื่อดูแลใจให้แข็งแรง หรือว่าเพื่อความสบายหรือประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่ได้นึกถึงคนอื่นเลย อันนี้ก็คือการกลับมาเช็คเจตนาที่เราพูดถึงกันตอนแรกนั่นเองครับ
การสังเกตใจนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
อีกข้อที่เนื้อหาเน้นย้ำเลยก็คือ การหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับ
อ๋อ อันนี้โดนใจหลายคนแน่ ๆ ค่ะ
ครับ เพราะการเปรียบเทียบนี่มันมักจะทำให้เรารู้สึกขาด รู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งเนื้อหาเขาชี้ว่าความรู้สึกนี้เนี่ยแหละครับ เป็นเชื้อไฟชั้นดีเลย ที่ทำให้เราอยากตักตวงเข้าตัวเอง อยากแข่งขัน อยากชิงดีชิงเด่น จนกลายเป็นความเห็นแก่ตัวได้ง่าย ๆ เลย
เข้าใจเลยค่ะ แบบว่า ถ้าเราพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันหรือเอาเปรียบใครใช่ไหมคะ แล้วเรื่องการจัดการกับความคิดตัวเองล่ะคะ มีแนะนำไหม
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นมาก เนื้อหายังแนะนำให้ฝึกพูดกับตัวเองดีๆ ด้วยครับ
พูดกับตัวเองดี
ครับ เปลี่ยนจากการตำหนิตัวเองรุนแรง เช่น ทำไมโง่อย่างนี้นะ เป็นการปลอบโยนให้กำลังใจตัวเอง เช่น ไม่เป็นไรนะ พลาดกันได้ เรียนรู้แล้วลองใหม่ คือน้ำเสียงที่เราใช้กับตัวเองข้างในเนี่ย มันมีผลต่อความรู้สึกมั่นคงจากข้างในมากๆเลยครับ
ๆ อื ม จริงด้วยค่ะ
แล้วก็สุดท้ายครับ คือการให้อภัยอดีต มองความผิดพลาดเป็นบทเรียน ไม่ใช่ตราบบาปที่ต้องแบกไว้ตลอดไป เนื้อหาเขาเปรียบเหมือนกับว่า เราไม่ควรแบกกระเป๋าหนักๆจากการเดินทางครั้งก่อน ไปในการเดินทางครั้งไหนนะครับ มันทำให้เราเบาขึ้นเยอะ แล้วก็เดินหน้าต่อได้
โห ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้วจากเนื้อหาที่เราได้สำรวจกันเนี่ย การรักตัวเองที่แท้จริงมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลยนะคะ
ครับผม
แต่มันคือการตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการดูแลจิตใจของเรา ซึ่งมันเหมือนบ้านที่เราต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตเลย การทำให้บ้านหลังนี้สงบสุข